สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ ตลาด บ่อบำบัด เขื่อนนครสวรรค์นะครับ มีทุกวัน วันนี้เป็นวันพฤหัส รองเท้า เสื้อผ้า มีอะไรรถมอเตอร์ไซค์ โดยพิเศษ มีดสามเล่มร้อย เก่าเยอะเลย ทำไมดูเลขเหรอ ดูเลขเหรอ หาเลขหวย เก่าอันนี้มี อะ ประตูไม้ก็มี หน้าไหนรถมือสอง มือเช่า เลื่อยเท่าไหร่พี่
นี่ฮะ อันนี้180 บาทครับ
โอเคครับ180 บาท อ๋อว่าเหล็กน่าจะดี180 บาท กระดาษทราย หน้าลำโพง อันนี้ร้านกีฬา ขายอะไรอยู่ครับ ขนมปังให้ปลาหรือคนกิน
คนกิน
โอเคโอเคดีแล้ว วิดีโอ เก่า
ก็ไปทีไรก็ ไม่มีชุดใหม่เลยเก่าไอ้คนซื้อ
คนซื้อและคนขาย คนซื้อชุดเก่าคนขายชุดเก่า นี่เป็นแผงพระ
โอ้กล้องอะไรเนี่ยพี่
กล้อง
วิดีโอเหรอ
วิดีโอ
เฮ้ย เล็กขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งซื้อมาหรือ
ซื้อมานานแล้วของไอ้SJ Cam
เหรอ ผมเคยซื้อที่ดูไบอ่ะหายไปเลยกล้องตัวหนึ่งอะอย่างดีเลย
มัน ก็คุณภาพพอๆกับไอ้ตัว
เหรอ
GoPro แหละแต่มันถูกกว่าเยอะ
ถ่ายดีนะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ดีใช่ดี โฆษณาเผื่อจะมีคนมาเที่ยว อันนี้กำไร
แล้วเมื่อไหร่จะ